ไม่ธรรมดา
อืมอืม
คนต่อมาเขาเป็นกรรมการวันนี้ด้วยนะจ๊ะเธอ
ได้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสิบโมง เจอกันเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแจม รชตะ หัมพานนท์ครับนักแสดงช่องวันสามสิบเอ็ด
ใช่ช่างฝากเตอร์มาไว้พี่เห็นยังอ่ะ
ครับ
เออผมวางบนโต๊ะเตอร์ เออแล้วก็ มีชุดจดทะเบียนผมวางบนโต๊ะพี่เรียบร้อยแล้วนะทั้งรุ่งเจริญทรัพย์โกกับรุ่งเจริญทรัพย์
อืม
เรียงเลขไว้แล้ว พี่พร้อมใบแจ้งฝากได้เลย
ยังไม่ได้ถามอะไรเลย โอเคนะฮะคำถามจากผมนะครับ
ค่ะ
คุณเคยมี moment ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น ซูเปอร์เกิร์ลหรือเปล่า แล้วก็เมื่อไหร่ ครับ
ค่ะ หนูมี moment การเป็น Super Girl แน่นอนค่ะ นั่นก็คือการที่หนูได้ติดเป็น ยี่สิบ คนสุดท้ายของ Big C Super Girl ค่ะ มันทำให้หนูรู้สึกที่ภูมิใจในตัวเองมาก ๆ จริง ๆ เส้นทางนี้หนูเดินมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่นี่คือหนึ่งก้าวสำคัญในชีวิตของหนู วันนี้แหละค่ะ ที่หนูจะทำมันได้
คุณเมธานีกิ่งพยมค่ะ <laughs>
คำถามจากพี่ลูกเกดมาปิดท้ายวันนี้เลย
ฟังให้ดีๆนะคะ
อุ๊ย
อ๋อขอโทษค่ะนึกว่า
คุณบุมาไงครับ
นึกว่าครูบุค่ะขอโทษค่ะสักครู่นะคะโอเค
โอเค
ถ้าคุณเป็น Big C Supergirl คุณจะใช้พลังอะไรช่วยลูกค้าคะ
ค่ะ ถ้าปายมีพลังที่จะช่วยขอโทษค่ะ ค่ะ ถ้าปายมีพลังพิเศษที่ช่วยลูกค้า นั่นก็คือการช่วยโปรโมทค่ะ แล้วก็โปรโมทเกี่ยวกับสินค้าของ โอ ท็อป ค่ะ อยากช่วยชุมชน ทุกชุมชน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหน โปรโมทสินค้า โอ ท็อป ให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ แล้วก็กระจายไปให้กับผู้ด้อยโอกาส หรือว่าครอบครัวที่ขาดแคลนค่ะ เพราะว่าเหมือนการให้ คนที่ให้ก็คือได้รอยยิ้มกลับมา แล้วเขาก็ได้รอยยิ้มกลับมาเหมือนกันค่ะ ก็ ฝาก ฝากทุกคนไว้นะคะว่ามามามาที่บิ๊กซีค่ะ เออเป็นค่ะ
หมายเลข สิบเก้า ครับ ปลายจันทร์พิชยดานะครับ
ทั้งวัน เธอไม่ไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงฉันเธอก็ตอบคิดถึงฉันคุยกันมุ้งมิ้งฉันจะมุ้งมิ้งยาวเราก็คุยกันมาอยู่ดีดี และไม่รู้ยังไงอะตอนนี้เขาบอกให้รอสิบเจ็ดนาทีเดือนนี้ก็ต้องรอมานานเป็นปีใช่ว่า ทำไรอยู่ครับคืนที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนคุณนายถามอะไรก็ไม่ตอบถามอะไรก็ไม่ตอบหายยิ้มมันได้หรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะฉันร้องมันฉันนะคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดี รู้เปล่า
ช่วยกันได้ไหม
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
ฝั่งนู้นว่าไงบ้างจ๊ะ
จะหายไปไหนไม่บอกไม่โทรจะหรือว่าฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าหรือว่า matter
ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอ
รู้ไหมมีคนที่คิดมาก I'm gonna die girl
โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้มีเพียงแค่ฉันเองที่ need you so say what
ทำไรอยู่ค่ำคืนที่ทักเธอตอนผ่าน
What?
ร้องไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอน good night ทักเท่าไรก็ไม่ตอบถามเท่าไรก็ไม่บอกหายนี้มันได้หรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะฉันเรามันช่างน่าคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก ที่ขอไม่ดีหรือเปล่า ช่วยกันแล้วเธอต่อไปโอเคไหมเดี๋ยวนี้ไม่ตอบว่า
ชีวิตเรามันช่างน่าคว้า
อ่านแล้วฉันก็ไม่เห็นตอบ
ยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ที่ขอไม่ดีรู้เปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างน่าคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 าดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง
What's up?
ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
ตัวหน่อยดีกว่า สวัสดีครับทุกคนผมต้าอู่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมออฟโรดกนพลนะครับ
สวัสดีครับพี่ลูกเกดครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ลูก
หมายเลขหนึ่ง ต้าอู่พิทยา บิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ล
ไหนทำท่าอย่างนี้เอาเขาเขามีตัว C นะ เราก็ทำอ้า
วันนี้ขอบคุณนะครับทางช่องที่ให้โอกาสมาได้แสดงตรงนี้นะครับ สวัสดีบิ๊กซีด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณช่องวันด้วยฮะจริงๆวัน
ขอบคุณช่องวันด้วย
วันนี้ดีใจนะครับ แบบพอเห็นวิธีการประกวดอะแล้วก็นึกย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว โห เหมือนจะนานนะฮะ ลองบวกดูฮะ อายุก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะตอนนี้
เออ
ยังเด็กอยู่ แต่รู้สึกว่าเราเราเข้าใจของการประกวด เราเข้าใจของการแข่งขันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนทั้ง ยี่สิบ ท่านเลยนะฮะ ไหนขอเสียงกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยได้ไหมครับ
แต่ว่าโชว์ต่อไปนี่ก็แซ่บไม่แพ้กันจากรุ่นพี่ของเราเอง
ใช่
อุ้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตไปด้านหลังก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ วันนี้ขอบคุณครัับ
คร บ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้าอยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
น่ารักมาก
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
มาช่วยกัน
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ เอาไงกันดีล่ะกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง ให้ทำยังไงใจมันถึงปองลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยาก บอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะคุณหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันก็คิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจริงๆ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะคุณหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรง
ว่าไง
ใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอหมดใจ
ครับขอบคุณครับ ว้า
และนี่คือ Final Walk ของ Big C Super Girl และแจมรชตะครับขอเสียงดังด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีแจมครับ
สวัสดีครับพี่กัน
เอ้ย
เฮ้ยผมผมเข้าใจพี่ละ
ยังไงครับ
แพ้ทางเขาจริงๆพี่
เนาะขึ้นมาแล้วมันรู้สึกสดชื่นไหม
สดชื่นมาก
เออ
รู้สึกแบบโอ๊ยตอนนั้นเมื่อกี้นั่งอยู่กับพี่มี่พี่กิ๊กพี่พี่ป้อนนี่ก็จะเป็นอีกแนวแนวหนึ่งขึมๆแบบพี่เกดอย่างเงี้ยอยู่แบบข
เมื่อึกี้เมื่อกี้คุณนั่งอยู่ข้างพี่เกดไม่ใช่เหรอ
มๆหน่อย ใช่ผมอยู่ตรงนี้เลยครับ
แล้วคุณรู้สึกยังไงอะ
โอ้โหพลังของคุณแม่เขารุนแรงมากเป็นแบบรังสีออกมาออร่าอย่างเงี้ยออกมาแต่พอขึ้นมาจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ออร่าออร่า เออ เป็นยังไงครับ
สดใสร่าเริงมาก
อ๋อ
ไม่กล้ามองไปข้างหลังเลยอะเขิน
<laughs> วันนี้มาโชว์กันในรอบ Final Walk ด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับพี่โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นเมื่อวานนี้ก็แอบมาซ้อมแล้วแหละแล้วก็เห็นน้องๆเขาตั้งใจกันทุกๆคนเลยยินดีด้วยนะครับที่เข้าสิบคนสุดท้ายนะครับเก่งมากเก่งมากเห็นกันนะเจอกันตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นนะ
ครับ
เขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
อ่าฮะ เปลี่ยนไปไงฮะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นจริงๆตอนวันแรกหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ยยังไม่มั่นใจที่ตัวเองจะแบบแสดงออกอะไรออกมาแต่ณวันนี้เห็นแล้วว่าเต็มที่กันทุกคน
อืม ใช่ เพราะผ่านการ train ของพี่ลูกเกดมาแล้วด้วย
ครับเมื่อวานแอบถามแล้วคุณแม่คุณแม่นั่งคุมเลยเมื่อวานนี้
ใช่ไหมครับ อ่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้กำลังใจ
ครับผม
สาวสวยน้องสิบคนหน่อยครับอ่ะ
อ่าโอเคอยู่นี่ดีกว่า
หลบให้หลบให้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับทำให้เต็มที่ครับผมทำให้เต็มที่แล้วก็พี่เชื่อว่าวันนี้ผลจะออกมายังไงก็ช่างถ้าเราเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียดายครับผมขอบคุณนะครับ
ขอเสียงกับแจมรชตะด้วยนะครับ
ขอบคุณที่มาสร้างความสดใสให้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณมากครับ แจมรชตะนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้แจมนี่หลากหลายบทบาทมากๆนะครับ มาเป็นกำลังใจด้วยโชว์ด้วย แล้วก็เป็นคณะกรรมการด้วยอ่า อ่ะ นี่เป็นช่วงเวลาในการรอผลคะแนนนะฮะเลยอยากถามพี่ลูกเกดหน่อยเพราะว่าในสาม challenge ที่ผ่านมาพี่ลูกเกดก็ดูแลมาตลอด เห็นพัฒนาการยังไงบ้างจนเหลือสี่คนสุดท้ายเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ตอนแรกนะคะก็ได้เจอน้องๆกัน แล้วก็เรียนในเรื่องของเอ่อ runway การการเดินการเดินแบบอะนะคะแล้วก็ปรับบุคลิกภาพค่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกๆน้องๆก็เขินๆ
ครับ
นะคะ แต่พอสักพักหนึ่งพอเริ่มคุยเริ่มเริ่มเอ่อสนุกขึ้น เขาก็เริ่มที่จะแบบว่า enjoy มากขึ้น แล้วก็คลาสต่อไปหลังจากนั้นก็จะเป็น public speaking อันนี้ก็เข้าทางเขาเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ได้โชว์ศักยภาพเอ่อได้ในเรื่องของการเอ่อตีความคำถามที่เราถามไปหรือเราให้โจทย์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็สนุกเหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะก็จะเห็นน้องๆเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แต่ที่ได้รู้สึกว่าเห็นชัดเลยนะคะว่าใครเหมาะกับที่จะเป็น Big C Super Girl คือตอนที่น้องๆไลฟ์ที่
อืม
Big C แล้วก็ไลฟ์ขายของอันเนี้ย
ครับ
เห็นชัดเลยค่ะว่าใครเนี่ยมีแววที่จะแบบ
อืม
คว้าตำแหน่งนี้ไป
โอ้โห แล้วพอมาเจอบนเวทีจริงๆเนี่ยคราวเนี้ยในมุมของคณะกรรมการอะเราต้องดูอะไรบ้างในการตัดสินเพราะว่าน่าจะยากมากๆครับ
สำหรับเกดนะคะสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าความมั่นใจ
อืม
นะคะแล้วก็การควบคุมสติความตื่นเต้นเพราะแน่นอนถ้ายืนอยู่บนนั้นเนี่ยเราจะต้องตื่นเต้นแน่นอน
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราจะต้องมาตอบคำถามเนี่ยตอบให้ดีตอบให้ชัดให้เร็วแล้วก็ถูกใจกรรมการยากนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดเกดมองแล้วเนี่ยน้องทุกคนทำได้ดีมากๆนะคะวันนี้เราก็ตื่นเต้นแทนน้องๆจริงๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับให้กับพี่ลูกเกดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเป็นกรรมการด้วยแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับ แต่จริงนะการยืนบนเวทีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในการฟังคำถามจากคณะกรรมการเราต้องคิดรวดเร็วมากๆ และตอบให้ถูกใจกรรมการด้วยอันนี้ยากที่สุดนะครับ ขอคุยกับคนข้างๆพี่ลูกเกดนะครับ ไม่ใช่พี่ป้อนแน่นอนครับเป็น
ครับ
พี่ป้อนอยากคุยอะไรกับผมไหมครับ
พี่ป้อนเอาไหมครับ
ไม่อยากเลยเหรอครับเหรอฮะโอเค
มาไม่เอาเหรอโอเคโอเค
แจมวันนี้มาทำกี่หน้าที่ครับ
วันนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้ยเยอะเลยเหลือแค่ไปประกวดกับเขาแหละฮะ
เหรอ
ใช่ครับ
สนใจประกวด Big C Super Girl ไหมฮะ
ผมว่าต้องเป็นบิ๊กซีซูเปอร์แมนแล้วฮะนะฮะ
เอ้ย
<laughs>
แจมที่เจอกับน้องๆมาเพราะเมื่อกี้ก่อนจะมางานเนี่ยพี่แคนเห็นในใน ไอ จี ของช่องวันเห็นแบบขอกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้คือเป็นช่วงตอนไหนครับตอนซ้อมเหรอฮะ
ครับ เมื่อวานนี้หลังซ้อมครับ
อ๋อเมื่อวานหลังซ้อม
อะไรนะขอขออะไรสักอย่างผมอะไรนะ ถ่ายไปเมื่อวานเนี้ยตรงนี้
อ่าฮะ
support support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
support
อะไรอ่ะสักอย่าง
ครับใช่ใช่แล้วพอวันนี้เราเห็นน้องๆขึ้นมาโชว์เวทีแล้วเนี่ยมาขึ้นมาแสดงกับเราด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ โห ผมว่าแต่ละคนก็ทำได้ดีนะครับ เขาก็มีเสน่ห์ในในแต่ละแบบของเขาเองอ่ะ
ครับ
ซึ่งแต่แต่เขาเข้าใจนะครับ ตื่นเต้นแน่ๆ ประกวดแบบนี้ ยิ่งคนมาดูเยอะขนาดนี้เนาะ
อืม
กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้เป็นผมผมก็ตื่นเต้นครับ
ครับ
ครับ
คุณยังตื่นเต้นอีกเหรอฮะ
โอ้ตื่นเต้นผมตื่นเต้นทุกงานที่ขึ้นครับ จริงๆผมก็จะลุ้นว่าเอ๊ะจะแฟนคลับผมจะมาหรือเปล่าเวลามางานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ไหม เอออ๋อ
<laughs>
ฝั่งพวกเธอพวกเธอจะมาไหมอ่ะอ๋อโอเคพี่ไม่รู้ว่าพี่พูดเขาได้ยินหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้กรี๊ดดังมาก
เขากรี๊ดอยู่ก็ไม่น่าได้ยิน
อ๋อโอเคแฟนคลับมาให้กำลังใจอยู่แล้วแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆด้วย
ครับ ครับผม
เออโอเคอยากคุยอะไรกับแฟนคลับเราหน่อยไหมมาให้กำลังใจเยอะวันนี้
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจผมผม แล้วก็เออไม่ใช่ผมผมดิผมผมได้ไงวะ
ผมผมคืออะไร
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นป้ายพี่มี่อยู่ข้างในด้วย ผมก็เลยเอาผมผมไปด้วยแล้วกัน
ครับ
ไม่ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็สาวๆซูเปอร์เกิร์ลวันนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆที่วันนี้มากันเยอะมากๆผมไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้มาตั้งแต่ตอนผมจัด
ครับ ครับ
fan meet แล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพราะเออครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่ฮะ
ต้องมีบ่อยๆใช่ไหม
ต้องมีบ่อยๆ อะไรนะครับ
ถึงเวลาจัดใหม่แล้วค่ะ ถึงเวลาจัดใหม่แล้วค่ะน้องแจมค่ะ
แฟนมิตรรอบใหม่
แม่แม่พูดแบบนี้แล้วเออพี่ป้อนอย่าหันโอ้พี่ป้อนหันนี้เลย
โอเค <laughs> โอเค
ครับผมพร้อมเสมอฮะถ้ามีถ้ามีเวทีให้ครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับอ่ะก่อนประกาศขอคุยกับอีกสองหนุ่มของเรานะฮะหลังครับ
ขอบคุณครับ
ซีบิ๊กบิ๊กซ
โอเควิดีโอนะครับยิ้มหวานครับ
ี ดึงราคาถูกจริงทุกวันแอปบิ๊กซีพลัสจัดให้ความสำคัญ
ขอบคุณมากครับอาชู ตัวซีหน่อยครับตัวซี ฮะ
บิ๊กพอยรับสิทธิพิเศษมากมาย
โอเคครับตัว ซี นะครับ
คุ้มสุดครบสุดที่บิ๊กซี สดสะอาดจริงพร้อมการันตี คัดมาให้แต่เรื่องราวดีๆ
โอเคครับนับให้ครับหนึ่งสองสามครับ
มานะมานะมาที่บิ๊กซี
หลายกล้องหน่อยนะฮะวันนี้ครับ
บิ๊กซีบิ๊กซีบิ๊กบิ๊กซีบิ๊กซีบิ๊กซีบิ๊กบิ๊กซีสดสดสุขสุขทุกถูก
และช็อตสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวขอเชิญรองชนะเลิศนะครับร่วม